สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 21 กรกฎาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ก็คงจะอยู่ใน ขอบเขตของเรื่องเดิมก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับเรามีมาตรการสำคัญนะครับในช่วงเดือนกรกฎาสิงหานะครับ แล้วก็กันยา 3 เดือนนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่มี กำหนดการสำคัญทั้งสิ้นเลยนะครับ เราจะมาเริ่มกันทีละเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คงจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุทุกคนนะครับที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ก็หลายท่านคงทราบแล้วนะครับว่าเมื่อวันก่อนนะครับวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็มีการ โอนเงินนะครับเข้าบัญชีนะครับสำหรับผู้สูงอายุทุกคนนะครับ ซึ่ง ผู้สูงอายุทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับเบี้ยสูงอายุส่วนเพิ่มนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการจ่ายย้อนหลังให้นะครับตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทบ 4 เดือนเลยนะครับ หลายท่านนะครับก็คงจะได้รับ จำนวนเงินนี้แล้วนะครับที่เข้าบัญชีนะครับ ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้สูงอายุทุกคนนะครับจะได้รับการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุชั่วคราวนะครับ 6 เดือนด้วยกัน นับตั้งแต่เมษาถึงกันยา 65 นะครับ จำนวนเงินที่เพิ่มนั้นจะคิดตามนะครับเรทของเบี้ยสูงอายุแต่ละท่านที่ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าหากว่าใครได้เบี้ยสูงอายุ 600 บาท จะได้เพิ่มเดือนละ 100 ใครที่ได้เบี้ย 700 บาท จะได้เพิ่มเดือนละ 150 ใครที่ได้เบี้ย 800 บาท จะได้เพิ่มเดือนละ 200 และใครที่ได้เบี้ย 1,000 บาท จะได้เพิ่มเดือนละ 250 บาทนะครับ ซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับ 19 กรกฎาคม เป็นการจ่ายทบทีเดียว 4 เดือน ก็แปลว่าเอามาคูณ 4 ฉะนั้นใครที่ได้เบี้ย 600 แปลว่าต้องได้เพิ่มเดือนละ 100 ตกเบิกย้อนหลัง 4 เดือน ก็กลายเป็น 400 บาทที่จะเข้าบัญชีนะครับ เข้าไปแล้วเมื่อวันที่ 19 นะครับ ใครที่ได้เบี้ย 700 บาท ต้องได้เพิ่มเดือนละ 150 ซึ่งตกเบิก 4 เดือนก็เอา 150 คูณ 4 ก็เป็น 600 บาท ใครที่ได้เบี้ย 800 บาท ต้องได้เพิ่มเดือนละ 200 นะครับ 200 นี้ตกเบิกย้อนหลัง 4 เดือนก็เอา 200 คูณ 4 เป็น 800 บาท ใครที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทนะครับ จะได้เพิ่มเดือนละ 250 นะครับ ตกเบิก 4 เดือนก็ 250 คูณ 4 ก็เป็น 1,000 บาท ซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เข้าบัญชีเบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมา ซึ่งเข้าบัญชีไหนก็บัญชีเดียวกันกับที่ท่านรับเบี้ยสูงอายุเลย และได้ทุกคนนะครับที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ ฉะนั้นใครนะครับที่เป็นผู้สูงอายุได้รับเบี้ยผู้สูงอายุจะต้องได้รับเงินนี้ทุกคน เว้นก็แต่ว่าบุคคลนั้นรับเงินสดกับอบต.เทศบาล อันนั้นจะไม่สามารถกำหนดวันที่แน่นอนได้ขึ้นอยู่กับการดำเนินการเบิกเงินสดจากอบต.เทศบาล อันนี้กรณีเฉพาะผู้ที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าอันนี้ได้ทุกคนไม่ได้เกี่ยวกับว่า จะมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมันไม่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่แรกนะครับมติครม.นั้นให้ทุกคนอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอเน้นย้ำนะครับทีนี้การเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังไม่จบนะครับ เดือนหน้าเดือนสิงหาก็ยังเพิ่มอยู่เดือนต่อไปเดือนกันยาก็ยังเพิ่มอยู่ครับฉะนั้นเดือนหน้าเดือนสิงหาคมนะครับเบี้ยสูงอายุจะเข้า2วันด้วยกัน อันแรกก็คือภายในวันที่10สิงหาอันนั้นตามปกติเบี้ยในอัตราเดิมนะครับเข้าเหมือนเดิมตามปกติเหมือนทุกเดือนและไปในวันที่19สิงหาก็จะมีเงินส่วนเพิ่มนี้นะครับเข้าบัญชีอีกเหมือนเดิมแต่เงินส่วนเพิ่มนี้จะเข้าเดือนเดียวแล้วก็คือใครที่ได้600วันที่19จะได้100นะครับ19สิงหานะครับแล้วก็ใครได้700 19สิงหาก็จะได้150ใครที่ได้เบี้ยสูงอายุ800 19สิงหาก็เข้า200ใครที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 นะครับ19สิงหาก็ เข้าบัญชีอีก250นะครับจะเป็นแบบนี้ในเดือนสิงหาแล้วกันยาก็เหมือนกันคือภายในวันที่10กันยาก็เบี้ยสูงอายุเข้าตามปกติก่อนแล้ว19กันยาก็จะเข้าแบบนี้อีก1ครั้งก็คือตั้งแต่100จนถึง250บาท และก็จะจบนะครับส่วนเพิ่มนี้ก็จะจบในเดือนกันยายนสรุปจบก็จะได้ทั้งหมด6เดือนด้วยกันก็คือเดือนนี้กรกฎาเนี่ย19กรกฎาเข้าไปแล้ว4เดือนตกเบิกย้อนหลังด้วยแล้วเดี๋ยวสิงหาอีก1เดือนกันยาอีก1เดือนรวมแล้วก็6เดือนพอดีนะครับนี่คือส่วนเพิ่มที่จะได้แล้วหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปก็ไม่มีส่วนเพิ่มแล้วก็จะได้ต้นเดือนตามปกติเป็นเบี้ยอัตราเดิมนั่นเองนี่คือสำหรับ ผู้สูงอายุทุกคนนะครับ จะเห็นว่ามาตรการนี้ก็จะกินระยะเวลาไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ การคืนเงินนะครับที่มีการประกาศลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 ให้นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่กุมภาถึงกรกฎาคม 65 ที่ผ่านมานะครับ มติครม.ออกไปก่อนแล้วกฎหมายมาประกาศเดือนพฤษภานะครับแล้วมีผลย้อนหลังตั้งแต่เดือนกุมภาถึงกรกฎาทำให้นะครับในช่วงดังกล่าวท่านจ่ายเงินสมทบมาตรา 40 ในอัตราปกติพอส่วนลดมันเกิดย้อนหลังทำให้เกิดส่วนต่างที่ท่านต้องได้คืนเงินที่จะได้คืนนั้นนะครับถ้าใครไปยื่นเรื่องกับประกันสังคมแล้ว ก็รับตามช่องทางเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นรับกับประกันสังคมหรือรับผ่านบัญชีธนาคารที่ท่านเคยทำเรื่องไว้แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำเรื่องเลยประกันสังคมเขาเปลี่ยนมาใช้วิธีการคืนเงินส่วนนี้ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ซึ่งถ้าหากว่าใครมีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วนะครับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับถ้ามีอยู่แล้วก็จบรออย่างเดียวรอการโอนเงินจากประกันสังคมอย่างเดียวซึ่งบัญชีพร้อมเพย์นี้ต้องเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับบัญชีพร้อมเพย์มันผูกได้2แบบแบบแรกคือผูกไว้กับ เลขเบอร์มือถือ อีกแบบหนึ่งคือผูกไว้กับเลขประชาชน ถ้าหากว่าท่านจะรับเงินจากประกันสังคม หรือรับเงินจากภาครัฐนะครับ ไม่ว่าโครงการใดก็ตามต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนเท่านั้น ฉะนั้นถ้าหากว่าใคร อยู่ในม40 แล้วยังไม่เคยยื่นเรื่องของเงินส่วนต่างคืนนะครับที่เป็นส่วนลดนะครับ แล้ว เคยมีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้ว อาจจะเคยสมัครตั้งแต่ปีที่แล้วในช่วงที่จะให้รับเงินเยียวยาประกันสังคมนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรรอประกันสังคมโอนอย่างเดียว แต่ถ้าใครยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ก็ ใช้บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่ท่านมีนะครับอยู่เดิมแล้วนะครับ ได้ทุกบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็ไปติดต่อนะครับธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่ แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปแจ้งว่าจะผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน เท่านั้นเองเมื่อผูกเสร็จก็รอประกันสังคมโอนอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งประกันสังคมจะโอน 2 เดือนก็คือเดือนสิงหากับกันยานะครับมี 2 งวดด้วยกันนะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่ามาตรการก็จะมี 2 เดือนก็คือสิงหากับกันยาเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือความสำคัญของอีก 2 เดือนที่เหลือนี้นะครับ ทีนี้ก็มาว่ากันในเรื่องของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเดิมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ ที่กำลังจะมาถึงอีก 2 วันนี้ก็คือวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ ปกติแล้วทุกวันที่ 22 ของทุกเดือนนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะมีเงินเข้ามา 200 บาทนะครับ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป็นเงิน e-money ก็คือเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จริง แต่นอกเหนือจากเอาไปซื้อของได้แล้ว ยังเอาไปกดเงินสดจากตู้ ATM กรุงไทยได้ด้วยนะครับ อันนี้ทุกท่านที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเงินเข้านะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนที่มีบัตรนะครับ คนเดิมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ขอแจ้งนะครับว่าท่านจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อีกแค่ 2 เดือนเท่านั้น ก็คือเดือนนี้กรกฎาคมเงินเข้าบัตรนะครับ ตามปกติทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ก็เหลือวันที่ 22 เฉพาะผู้พิการใช่ไหมครับ เดือนหน้าเดือนสิงหาคมยังใช้ได้ตามปกติทุกวงเงิน และเดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมจะใช้สิทธิ์ได้ ก็หมายความว่าอีก2เดือนหลังจากนี้นะครับ สิงหากันยานะครับ ท่านจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อีกแค่ 2 เดือนนะครับ และวงเงินที่จะเข้าก็เข้าอีก 4 วันต่อเดือนเหมือนเดิม ก็คือวันที่1นะครับ ก็คือ 300 200 นะครับ 1 สิงหา 1 กันยา ก็จะเข้าแบบนี้ครับ เงินซื้อของร้านธงฟ้า 300 200 เหมือนเดิม เงินส่วนลดค่าแก๊ส 100 บาทนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ภายใน 3 เดือนนี้ถ้าหากว่าท่านใช้ไปแล้ว ท่านก็จะใช้ไม่ได้อีก คือภายใน 3 เดือนใช้ได้ครั้งเดียว นี่คือส่วนลดค่าแก๊ส แต่ต้องหาร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการให้ได้ด้วย ถ้าหากว่าหาร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการไม่ได้ก็แปลว่าเสียสิทธิ์ไป และวงเงินที่ 3 ที่เข้าในวันที่1นะครับ ก็คือเงินค่าเดินทาง ก็คือรถทัวร์ต่างจังหวัด 500 รถไฟต่างจังหวัดอีก 500 แยกออกจากกัน ถ้าขึ้น 2 อย่างก็แปลว่ารวมสูงสุดคือ 1,000 บาท และใครที่เคยแจ้งที่อยู่ปัจจุบันว่าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ตอนสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะมี 500 ก้อนที่ 3 อีก ก็คือขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพ ได้อีก500แปลว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลขึ้นได้สูงสุด 1,500 เลยคือมีรถทัวร์ต่างจังหวัด500รถไฟต่างจังหวัด500แล้วก็รถเมล์รถไฟฟ้าอีก500นั่นเองนี่คือในวันที่1สิงหาแล้วก็1กันยานะครับต่อไปทุกวันที่15ของทุกเดือนอันนี้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้ สิทธิพิเศษก็คือจะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการนะครับ50 บาท100 บาทอันนี้น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเงินนี้เป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้สะสมได้หรือจะไปซื้อของกับร้านธงฟ้าก็ได้ถ้าแจ้งว่าจะใช้วงเงิน e-money นะครับฉะนั้นจะเห็นว่าผู้สูงอายุ มีสิทธิประโยชน์อยู่2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือจะได้ส่วนเพิ่มเบี้ยยังชีพที่ผมแจ้งไปว่าเข้าทุกวันที่19เมื่อ19ที่ผ่านมาเมื่อวัน2วันก่อนนะครับ19กรกฎาคมก็อย่างที่บอกไปตรงเบิกย้อนหลัง4เดือนด้วย19สิงหา19กันยานะครับก็จะเข้าอีกอันนั้นคือส่วนเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่คือได้ทุกคนที่เป็นผู้สูงอายุแต่อันนี้ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยจะได้2ต่อ ก็คือส่วนเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ได้ด้วยและในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีเงินพิเศษเข้าในวันที่15ของทุกเดือนด้วยนะครับเป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้ใครที่ต้นเดือนบัตรเป็นวงเงินซื้อของร้านธงฟ้านะครับ300 บาทนะครับก็จะได้100 บาทเข้าในวันที่15เข้าบัตรสวัสดิการใครที่เงินต้นเดือนนะครับซื้อของร้านธงฟ้าเป็น200 บาทนะครับก็จะมีวันที่15เข้าอีก50 บาทนะครับเป็นเงิน e-money เงินสดกดได้นี่คือทุกวันที่15ของทุกเดือนฉะนั้นก็เหลืออีก2เดือนก็คือ15สิงหา15กันยาเข้าอีก50 บาท100 บาทและวันที่18สิงหาครับแล้วก็18กันยาด้วย ก็จะเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนที่ได้ไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้ ต้องลงทะเบียนนะครับไม่ลงไม่ได้เมื่อลงแล้วค่าน้ำค่าไฟไม่เกิน315 บาท เมื่อไม่เกินแล้วต้องจ่ายเองไปก่อนด้วยนะครับตามวงเงินปกตินะครับ เมื่อจ่ายเองไปก่อนแล้วภายในวันที่18ของเดือนถัดไปนะครับในวันที่18ของเดือนถัดไปก็จะมีเงินคืนเข้ามาโดยค่าไฟนั้นได้คืนตามที่จ่ายจริงไม่เกิน315 บาทส่วนค่าน้ำนั้นได้ที่100 บาทแรกก็คือถ้าหากว่าค่าน้ำเกิน100 บาทก็ได้แค่100 บาทนั่นเองค่าน้ำค่าไฟนั้นหลายท่านสอบถามมาว่าทำไมเงินไม่เข้านะครับถ้าท่านใดสงสัยให้พลิกหลังบัตรแล้วโทรเบอร์ call center ที่หลังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้ทำไมค่าน้ำค่าไฟไม่เข้านะครับและ วันที่22นะครับสิงหาแล้วก็22กันยาก็เหมือนเดิมครับเงินสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสรุปจบ เดือนสิงหากับเดือนกันยาเงินเข้าอีกเดือนละ4วันก็คือวันที่1วันที่15วันที่18แล้วก็วันที่22ก็จบไปนะครับนี่คือสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมหมดอายุเดือนกันยายนนี้นะครับ ทีนี้ก็จะนำไปสู่การเปิดลงทะเบียน ย้อนมานะครับเดือนสิงหาเดือนหน้าที่จะถึงนี้เป็นกำหนดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ ทั้งคนเก่าและคนใหม่ต้องไปลงทะเบียนหมดนะครับฉะนั้นคนเก่าบัตรใช้ถึงกันยาแต่สิงหาต้องมาลงทะเบียนด้วยกันก่อนนะครับส่วนคนใหม่ก็รอลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมเลย กำหนดเดือนแล้วก็คือสิงหาคมแต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่นะครับคาดว่าวันที่จะประมาณครึ่งหลังของเดือนสิงหาและเมื่อใดก็ตามที่เปิดลงทะเบียน จะใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งในการรับสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้นะครับซึ่งเน้นย้ำว่า ไม่ต้องเดินทางนะครับทุกท่านสะดวกที่ไหนไปลงได้ที่นั่นเลยหน่วยลงทะเบียนก็จะมี กรุงไทยธกส.ออมสินเหมือนเดิมคลังจังหวัดเหมือนเดิมและเพิ่มเติมในรอบนี้ก็คือที่ทำการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยานะครับนี่คือหน่วยลงทะเบียนนะครับ และ จะมีช่องทางพิเศษด้วยก็คือเพิ่มเติมก็คือมีการลงทะเบียนผ่านออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ด้วยแต่การลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นั้นขอแจ้งไว้ล่วงหน้าเลยครับไม่สามารถลงได้ทุกคนจะเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้จะทราบเลยว่าเฉพาะกลุ่มไหนที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้และที่สำคัญนะครับสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงเดินทางออกมาไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยอันนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปช่วยลงทะเบียนให้ถึงที่บ้านเลยฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถามว่ากลุ่มนี้ตัดสินอย่างไรว่าเจ้าหน้าที่จะลงไปให้ก็คือไม่สามารถเดินทางออกมาได้จริงเนื่องจากติดปัญหาเรื่องสูงอายุมากนะครับแล้วก็อาจจะเป็นผู้พิการแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงคือเดินทางออกมาไม่ได้จริงอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยดูแลลงทะเบียนให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมาขอ เน้นย้ำหลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์ในรอบนี้นะครับมีทั้งหมด8ข้อด้วยกันนะครับคนที่จะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะต้องผ่านหลักเกณฑ์ทั้ง8ข้อเลย ผิดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลยถ้าหากว่า ผิดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งถือว่าตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับประกอบไปด้วยข้อ1ต้องอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับข้อ2ต้องเป็นสัญชาติไทยข้อ3จะต้องไม่ใช่นักบวชไม่ใช่นักโทษไม่ใช่ผู้ต้องขังไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ แต่เจ้าหน้าที่รัฐนั้นยกเว้นครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสมต่างๆสมัครได้ครับแต่ก็ต้องผ่านหลักเกณฑ์ข้ออื่นๆด้วยก็คือถ้าหากว่ารายได้เกินก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ ข้อที่4นะครับขออภัยครับข้อที่3นะครับข้อที่4ครับอันนี้สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของรายได้รายได้นั้นดู2ส่วน1ก็คือรายได้เจ้าตัวผู้สมัครรายได้เจ้าตัวผู้สมัครนั้นห้ามเกิน 100,000 บาทต่อปีรวมทั้งปีนะครับซึ่งคาดว่าจะใช้ปีก่อนก็คือปี64นะครับ รายได้นั้นรวมอะไรบ้างก็รวมค่าจ้างค่าเช่าดอกเบี้ยกำไรทุกอย่างที่ท่านได้รับใน1ปีรวมหมดเลยนะครับแล้วก็ห้ามเกิน 100,000 บาทเท่านั้นยังไม่พอครับในส่วนของรายได้นั้นจะคิดรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยนะครับแต่ว่าครอบครัวนั้นดูแค่คู่สามีภรรยาแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18ฉะนั้นใครที่อยู่ในบ้านเดียวกันกับท่านนะครับอาศัยอยู่ด้วยกันแต่ไม่ใช่สามีไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่ลูกอายุไม่เกิน18ไม่นับรวมเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหลานเขยเหลนสะใภ้ไม่รวมเลยครับแม้จะอยู่ด้วยกันก็ไม่รวมนะครับคิดแค่ว่าสามีภรรยาแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18เท่านั้นจะยกตัวอย่างอีกครั้งนะครับก็คือถ้าหากว่าบ้านหลังหนึ่งใหญ่มาก มีปู่ย่ามีตายายมีสามีภรรยามีลูกอายุไม่เกิน18มีลูกอายุเกิน18ด้วยนะครับแล้วยังมีลุงกับป้ามีน้ากับอาถามว่าในครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้นะครับในบ้านใหญ่บ้านนี้เวลาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขานับครอบครัวกันยังไงคำตอบก็คือว่าปู่กับย่านับเป็นหนึ่งครอบครัวเพราะเขาเป็นคู่สมรสกันแล้วก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่นตากับยายเป็นคู่สมรสกันก็นับเป็นหนึ่งครอบครัวฉะนั้นปู่กับย่า1ครอบครัวเฉลี่ยรายได้กัน2คนตากับยาย1ครอบครัวเฉลี่ยกันรายได้กัน2คนลงมาครับสามีภรรยาลูกอายุไม่เกิน18นับเป็น1ครอบครัวลูกอายุเกิน18แยกครอบครัวออกไปครับให้ถือว่าลูกอายุไม่เกิน10อายุที่เกิน18นั้นนะครับ เป็นครอบครัวใหม่และมีสมาชิกแค่ตัวเขาคนเดียวถ้าหากว่าเขาโสดแต่ถ้าว่าเขา มีครอบครัวแล้วเขาก็ไปเฉลี่ยรายได้กับเขานะครับฉะนั้นลูกอายุเกิน18สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีครอบครัวใหม่เป็นของตัวเองนะครับถ้าหากว่าเป็นโสดก็คือเขามีสมาชิกครอบครัวแค่คนเดียว ลุงกับป้าก็เหมือนกันแยกเป็นหนึ่งครอบครัว ถ้าลุงกับป้ามีลูกก็ต้องดูว่าลูกอายุเกิน18ไหมถ้าลูกอายุเกิน18ก็อยู่กับลุงกับป้าถ้าหากว่าลูกอายุเกิน18ก็ไปตั้งครอบครัวใหม่ อาผู้หญิงอาผู้ชายน้าผู้หญิงน้าผู้ชายเหมือนกันครับก็คือแยกครอบครัวใครครอบครัวมันสรุปว่าคู่ใครคู่มันครับในหนึ่งบ้านใหญ่นี้นะครับจะสังเกตว่าเรานับครอบครัวเป็นคู่ใครคู่มันคู่ใครคู่มันคู่ใครคู่มันไม่เอามาคิดรายได้ปนกันเฉลี่ยปนกันนะครับฉะนั้น แล้วอะไรเป็นตัวตัดสินว่าเป็นสามีภรรยาเป็นครอบครัวนะครับก็ใช้ทะเบียนสมรสฉะนั้นถ้าหากว่าคู่สามีภรรยาคู่ไหนไม่ได้จดทะเบียนสมรสแปลว่าโสดทั้งคู่ไม่ถือว่ามีครอบครัวเวลาสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ถือว่าโสดกับโสดนะครับแล้วก็ไม่ต้องเฉลี่ยรายได้กันยกเว้นก็แต่ว่าถ้าหากว่าคู่สามีภรรยานั้นไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่มีลูกขึ้นมาลูกจะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่นั้นเดี๋ยวจะมีหลักเกณฑ์อย่างเป็นทางการออกมาอีกครั้งหนึ่งรวมถึง คนที่แยกกันอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่านะครับในทางกฎหมายยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่อันนี้ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะคิดเป็นครอบครัวเดียวกันหรือจะแยกออกมาจะมีการรับรองเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ คิดนะครับตามทะเบียนสมรสนะครับและไม่ดูทะเบียนบ้านไม่ดูชื่อในทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนบ้านเนี่ยใช้ในการสมัครครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ในการตัดสินความเป็นครอบครัวฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องชื่อท่านจะอยู่ทะเบียนบ้านใครหรือทะเบียนบ้านท่านจะมีชื่อใครบ้างไม่เกี่ยวกับทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านไม่ใช่เอามาเป็นตัวตัดสินและที่สำคัญนะครับ ความพิเศษก็คือว่าความเป็นสามีภรรยานั้นแม้จะอยู่คนละจังหวัดกันแต่ถ้าหากว่าสามีภรรยาและลูกอายุไม่เกิน18ครบ3คนนี้แม้3คนนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะครับอยู่คนละจังหวัดกันเลยก็เอามารวมกันอยู่ดีเพราะเราดูความสัมพันธ์ทางกฎหมายเราไม่ได้ดูตัวเป็นๆว่าอยู่กับใครอยู่ชายคาเดียวกันหรือเปล่าไม่ได้นับแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่ารอบนี้นับแค่สามีภรรยาแล้วก็ลูกเป็นครอบครัวย่อยคู่ใครคู่มันคู่ใครคู่มันลูกก็คืออายุไม่เกิน18ถึงจะอยู่ในครอบครัวนี้ถ้าเกินอายุ18ก็ แยกครอบครัวใหม่ไปแล้วก็สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับฉะนั้นรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวก็เอารายได้ของสามีบวกภรรยานะครับแล้วก็บวกลูกอายุไม่เกิน18แล้วก็หารจำนวนคนนะครับห้ามเกิน 100,000 ถ้าลูกอายุไม่เกิน18ไม่มีรายได้ก็คือรายได้ก็บวก0เข้าไปแต่ตัวหารก็มีลูกอายุไม่เกิน18ด้วยฉะนั้นก็จะทำให้รายได้เฉลี่ยนั้นลดลงนะครับฉะนั้นเรื่องรายได้นะครับหลักเกณฑ์ข้อที่4ก็คือต้องผ่านทั้งรายได้เจ้าตัวแล้วก็รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัว ตรงนี้ครับ มีความเข้าใจผิดกันเยอะว่าจะต้องส่งตัวแทนสมัครครอบครัวละ1คนหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ทั้งผู้เป็นสามีภรรยาสมัครได้ทุกคนแต่ลูกอายุไม่เกิน18ในครอบครัวเนี่ยสมัครไม่ได้อยู่แล้วเพราะอายุไม่ถึงนะครับฉะนั้น ใน1ครอบครัวที่ประกอบไปด้วยสามีภรรยาและลูกอายุไม่เกิน18ทั้งสามีทั้งภรรยาสมัครได้เลยครับได้ทั้งคู่เลยแล้วเดี๋ยวเขาจะไปดูเองว่า รายได้เกินหรือไม่เกินนะครับแม้สามีจะรายได้เกินนะครับแต่ถ้าหากไม่แน่ใจสามารถจะสมัครได้นะครับฉะนั้นแล้วสมัครได้ทุกคนลองสมัครไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับสมัครได้ใน1ครอบครัวเนี่ยได้มากกว่า1ใบนะครับและ หลายท่านก็เริ่มสับสนกับสื่อที่ไปนำเสนอตีความเอาเองว่าสามารถเลือกได้ว่าจะสมัครแบบเดี่ยวแบบบุคคลกับแบบครอบครัวก็คือแบบเดี่ยวกับแบบรวมอะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้เป็นข่าวที่ บิดเบือนนะครับแล้วก็เป็นการตีความที่ผิดนะครับไม่มีให้เลือกครับลงทะเบียนก็คือลงทะเบียนโดยเท่าเทียมกันทุกคนแล้วก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันทุกคนแล้วเดี๋ยวใครโสดใครมีครอบครัวเดี๋ยวภาครัฐก็ไปตรวจสอบเอาเองนะครับ นี่คือเรื่องของข้อ4หลักเกณฑ์เรื่องรายได้ต่อมาข้อ5เรื่องของเงินฝากเงินฝากนั้นดูเงินฝากทุกบัญชีบวกกันนะครับห้ามเกิน 100,000 บาทรวมทั้งสลากต่างๆสลากออมสินธกส.พันธบัตรรัฐบาลนะครับ รวมหมดเลยนะครับแล้วก็จะตัดณเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นสิ้นปีที่แล้วห้ามเกิน 100,000 บาทด้วยและเงินฝากยังดูเฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยคือเอาเงินฝากของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน 100,000 บาทด้วยนะครับนี่คือข้อ5เรื่องของเงินฝาก รอบนี้พิเศษครับข้อ6ดูเงินกู้ด้วยคือกู้ซื้อบ้านกู้ได้ห้ามเกิน 1.5 ล้านกู้ซื้อรถกู้ได้ห้ามเกิน1 ล้านคือกู้ได้นะครับมีได้แต่ห้ามเกินถ้าเกิดว่าเกินก็คือตัดสิทธิ์เลยแต่ถ้าว่ากู้แล้วไม่เกินก็แปลว่ายังผ่านคุณสมบัติข้อนี้ที่เป็นข้อเงินกู้นะครับต่อไปนะครับข้อ7นะครับเรื่องของบัตรเครดิตนะครับใครมีบัตรเครดิตโชคร้ายหน่อยครับก็คือตัดสิทธิ์เลยเพราะถือว่าบัตรเครดิตนั้นส่วนใหญ่จะต้องเงินเดือนอาจจะเกิน 15,000 แล้วก็ทั้งปีก็น่าจะเกิน 100,000 ฉะนั้นก็เป็นตัวพิสูจน์รายได้ว่าเกิน 100,000 บาทต่อปีนั่นเองฉะนั้นบัตรเครดิตห้ามมีนะครับถ้าเอามีคือตัดสิทธิ์เลยข้อสุดท้ายเรื่องที่ดินครับ ที่ดินนั้นแบ่งเป็นคนโสดกับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับคนมีครอบครัวแล้วหมายถึงจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับคนโสดนั้นที่ดินเพื่อการเกษตรห้ามเกิน10ไร่ที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกิน1ไร่นะครับแต่ถ้าหากว่ามีครอบครัวแล้วครับที่ดินเกษตรคูณ2ให้ห้ามเกิน20ไร่ที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกิน2ไร่นะครับจะสังเกตว่าที่ดินคนที่มีครอบครัวแล้วจะได้เปรียบก็คือจะคูณ2ให้ แต่ถ้าหากว่าเป็นบ้านกับห้องชุดนะครับจะไม่คูณ2ให้ครับก็คือบ้านห้ามเกิน25ตารางวาห้องชุดห้ามเกิน35ตารางเมตรนะครับก็จะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันทั้งอันนี้จะเหมือนกันทั้งคนโสดแล้วก็มีครอบครัวนะครับสำหรับการมีบ้านแต่ที่ดินจะคูณ2ให้นั่นเองนี่คือหลักเกณฑ์ทั้งหมดทั้ง8ข้อ ต้องผ่านทั้ง8ข้อตกข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลยนะครับทีนี้มาดู ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหลายท่านสอบถามมาว่านักศึกษาสมัครได้ไหมนักศึกษาสมัครได้ครับนักศึกษาก็คืออาชีพหนึ่งมีหรือไม่มีรายได้ก็สมัครได้ครับเพราะรายได้ห้ามเกิน 100,000 แปลว่าไม่มีรายได้เลยรายได้เป็นศูนย์ก็คือไม่เกิน 100,000 เหมือนกันฉะนั้นก็จะผ่านเรื่องรายได้นะครับแต่ก็ต้องไปดูคุณสมบัติข้ออื่นด้วยนะครับแล้วหลายท่านก็สงสัยว่าเป็นสมาชิกนะครับ ประกันสังคมมาตรา 333940 สมัครได้ไหมคำตอบคือสมัครได้ครับไม่ได้จำกัดเคยอยู่ในคนละครึ่งเคยอยู่ในโครงการ เยียวยาต่างๆนะครับหรือเราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทยนะครับเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเราชนะ ชิมช็อปใช้อะไรต่างๆถามว่าจะเป็นการตัดสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมก็คำตอบก็คือไม่ตัดสิทธิ์ คนละครึ่งก็เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าใครเคยอยู่คนละครึ่งก็ไม่ตัดสิทธิ์เอาง่ายๆคือว่าท่านจะเคยอยู่ในโครงการอะไรมาไม่เกี่ยวตัดสินที่8ข้อเหมือนกันหมดนะครับคุณสมบัติ8ข้อเหมือนกันหมดท่านจะทำอาชีพอะไรไม่เกี่ยวตัดสินที่คุณสมบัติ8ข้อเหมือนกันหมดท่านจะทำอาชีพหรือมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ท่านจะเป็นผู้พิการเป็นคนปกติเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันคือ8ข้อนี้หมดฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของท่านจะเป็นสถานะอะไรนะครับเพราะเราจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครนะครับตัดสินด้วย8ข้อนี้ทั้งหมดเลยนี่คือสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเปิดลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมนะครับเมื่อเปิดลงทะเบียนเดือนสิงหาคมคนเก่าคนใหม่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประกาศผลประมาณเดือนกันยาและจะเริ่มใช้สิทธิ์นะครับ สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็คือเดือนตุลา เดือนตุลานี้จะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนหมดเลยครับรุ่นใหม่นี้จะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับจะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนทั้งหมดซึ่ง ก็นำไปสู่การเตรียมตัวครับบัตรประชาชนต้องใช้ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนเลยครับในเดือนสิงหาคมซึ่งจะต้องเป็นบัตรรุ่นใหม่รุ่นสมาร์ทการ์ดเพราะว่าเวลาสมัครกับหน่วยลงทะเบียนจะต้องเอาบัตรสมาร์ทการ์ดไปเสียบกับ เครื่องรูดบัตรที่หน่วยลงทะเบียนฉะนั้นในตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าขอให้ท่านดูครับบัตรประชาชนของท่านหมดอายุแล้วหรือยังนะครับและเป็นบัตรรุ่นใหม่ล่าสุดหรือไม่และเป็นบัตรที่ชำรุดหรือไม่ตอนนี้ได้เวลาเตรียมตัวแล้วครับเตรียมบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุและเป็นบัตรสมาร์ทการ์ดรุ่นใหม่นะครับบัตรรุ่นเก่าที่เป็นตลอดชีพที่เก่าแล้วชำรุดแล้วอันนี้ต้องไปเปลี่ยนให้เป็นบัตรรุ่นใหม่ทั้งหมดเพราะต้องใช้ตั้งแต่ในครั้งของการลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมเลยและถ้าหากว่าลงทะเบียนผ่านแล้วบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนี้ก็จะกลายเป็นบัตรที่เอาไปใช้สิทธิ์ไปรูดซื้อของ แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับฉะนั้นตอนนี้ถามว่าเอกสารใช้อะไรบ้าง 1. บัตรประชาชนที่เป็นบัตรรุ่นใหม่บัตรสมาร์ทการ์ด 2. ทะเบียนบ้านเตรียมไว้ก่อนเลย 3. ทะเบียนสมรส 3 อย่างเท่านั้นครับที่จะใช้นอกจากนั้นแล้วเอกสารต่างๆที่มันใช้ในการคัดกรองนั้นภาครัฐเดี๋ยวเขาตรวจสอบเองนะครับยังไม่ต้องไปยื่นนะครับฉะนั้นก็จะมีแค่บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านแล้วก็ทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับตอนนี้เตรียมแค่3อย่างแค่นี้ก่อนโดยเฉพาะบัตรประชาชนไปสำรวจดูเลยครับหมดอายุหรือยังแล้วก็เป็นบัตรรุ่นใหม่แล้วหรือยังนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดนะครับในช่วงนี้ตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาหลังจากนี้ไปก็ ถือว่าเป็นเดือนที่ เป็นช่วงที่มีความสำคัญนะครับเกี่ยวกับมาตรการภาครัฐอย่างมากเลยทีเดียวหลังจากนี้ไปถ้าหากมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเช่นกำหนดวันแล้วหรือยังกำหนดเมื่อไหร่เดี๋ยวถ้าทราบความชัดเจนแล้วจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ